สวัสดีครับ วันนี้มาเดินตลาดที่ไหนนะ บางปะกอกบ่ป๊บ ไป ย่างเนาะ ต้องการเนาะ ไปเลย ตลาดของสด เบาๆ เบาๆ FC ครับ นี่ ขอบคุณครับ FC FC กัน พันตี หาซื้อปลาช่อน ระวังรถลูก ไป ตลาดบางปะกอกครับผม
น้องพวกเรากินเงาะ
เงาะยังก็ลูก เออ เดี๋ยวพาไปซื้อ อู้ กบ
เขียด
บ่แม่นกบเด้อ กบลูก
เขียด
ว่าจะซื้อปลาค่อไปต้มนะครับ มีแต่กบ เอามือออก เอามือออกลูก แสดงว่าเราเบิ่งมวยอยู่ตัวนี้เนาะ รู้จักวันฉลองอยู่เต็มไปไง บ่ นักมวยเด้
ปลาเฮาได้ยังไง
เอาโลนึงก็ได้ครับ โอ้ ได้ครับผม สับให้ผมไปต้มนะครับ ครับ แม่ สวัสดีครับพี่ลูก พัชเจ นี่เป็น FC
ไปกินอยู่ไหน
ผมมันพักอยู่คอนโดลุมพินีนี่ครับ
อ๋อ อยู่โดมนี่
นี่โลเท่าไหร่ครับ 400 ป่ะครับ โอ้ 400 นะครับ นี่ มีเขียน โอ้ บรรยากาศที่ตลาดตอนเช้าก็ครึกครื้นดีนะครับ เดี๋ยวไปดูเนื้อวัวสักหน่อย แล้วก็พาเด็กๆ ไปซื้อข้าว มาสวัสดีครับ เอาเนื้อน่องลายนะครับ มีไหมครับ เนื้องัว เนื้องัวก็มีเด้ ป๊อบ หมูปิ้งนี่ป๊อบ นี่หมูปิ้งแล้วลูกแล้ว นี่ไง ใส่หมดเลย บ่มีเลยเด้ การย่างได้ลูก พอมา อันนี้จะต้มส้ม ใส่ผักกระแยงครับ โอ้ ทำความสะอาดก่อนครับ ล้างทำความสะอาด เอาเกลือเล็กน้อยครับ ล้างทำความสะอาดก่อนครับ ผมจะต้มปลานะครับ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ ใส่ผักกระแยง บอกคำเดียวว่าแซ่บ
แซ่บ
น้ำเปียกใส่ลงไปเลย ใส่กระเทียมพริกลงไปเลย โอเค ใส่ไปเลย ปลาแดกจักหน่อยครับ <laughs> ใส่ลงไปเลย ผงชูรส อะไรครับผม
อย่าใส่หลายเด้อ ผงชูรสเดี๋ยวมันเค็มตาย
อ้าว ครับผม ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด ใส่ผักหอมลงไปเลย โอ้ แซ่บแน่นอนครับ ว้าว ต้มปลาข่อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ว้าว แซ่บแน่นอน ลองดูนะ ส้มพอดีแล้วครับ ตัวน้ำปลาตูใส่ลงไปเลยครับ ตามด้วยผักกระแยงครับผม บู๊ ดูใกล้ๆ ครับตากล้อง ใส่ลงไปเลย โอ้ย ผักหอม ผักชี ใส่ลงไปเลย แล้วก็คนไว้สักหน่อยครับ ให้มันหอมก่อน นี่ บอกครับ เดี๋ยวว่าถืกกลิ่นผักกระแยงเข้าไปครับ ยังเข้าไปนี่ ดับกลิ่นเข้าไปนี่หอม ขึ้นฮอดบ้านเฮายั่วๆ แล้ว โอ้ย เนื้อปลาจุกๆ บอกคำเดียวว่าแซ่บแน่นอนพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยว โอ้ย อลังการงานสร้างครับ เบิ่งหัวมันครับพี่น้อง ใส่ลงไปเลย พริก เน้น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  โอ้โห แต่พุงปลาไม่เห็นเลย เนื้อปลาช่อน ต้มส้มครับวันนี้ ต้มส้ม ต้มส้ม ใส่ผักกระแยง อ่ะ จืด เค็ม เปรี้ยวไหม พอได้ไหมลูก
พอดี